วันนี้ร้านเราก็มีภารกิจที่ต้องเอารถไปส่งมอบให้ลูกค้ากัน ลูกค้าที่จองโปรออกรถแค่ 999 บาทนะคะ วันนี้ไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะคะ เราส่งมอบรถให้ฟรีถึงที่กันเลย ตอนนี้เราก็มาแวะกดเงินนะคะ เพื่อที่จะขึ้นทางด่วนนะคะ เคสนี้เราไปส่งลูกค้าที่ฉะเชิงเทรานะคะ เราส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าจองแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะคะ โดยที่ยังไม่ได้เห็นรถจริงไม่ได้ลองขับเลยนะคะ ดูแค่รูปภาพแล้วก็คุยกับพนักงานขายเท่านั้นเอง วันรับรถลูกค้าก็ไม่ต้องเตรียมสตางค์มาจ่ายเลยนะ แค่รอรับรถอย่างเดียวก็พอค่ะ รับรองว่าเห็นตัวจริงแล้วลูกค้าถูกใจทุกคันแน่นอน ส่วนคันนี้จะเป็นคันที่ 2 นะคะ ที่เราไปส่งมอบต่างจังหวัดจะเป็นนิสสันอเมร่านะคะ ไปส่งที่โคราชใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เราก็ส่งมอบให้ลูกค้าฟรีเหมือนเดิมค่ะ พอมาถึงบ้านลูกค้านะคะ เราก็ให้ลูกค้าตรวจสอบความเรียบร้อยของรถก่อนค่ะ แล้วก็สอนวิธีการใช้งานให้ลูกค้าทดลองขับรถให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เราถึงจะกลับบ้านได้ วันนี้ก็กลับบ้านกันค่ำมืดกันเลยทีเดียวค่ะนิสสันมาร์ชสีดำคันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะคะ เรากำลังจะเอาไปส่งมอบให้ลูกค้ากันค่ะ เคสนี้ลูกค้าอยู่ที่หาดใหญ่นะคะ ภาคใต้ เราจะเป็นการใช้บริการรถสไลด์นะคะ ไปส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลย คันนี้เราใช้บริการกับ New Bird นะคะ บริการดีมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเห็นรถตัวจริงแล้วก็เขาบอกว่าชอบมากๆเลยค่ะ สภาพสวยมาก ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการ ส่วนใครที่อยากได้รถมือสองสวยๆ สภาพดีแบบนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาที่เพจร้านจุ๊บคาร์ได้เลยจ้า